โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผมก่อนอื่นเลยต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กันก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะช้าไปสักหน่อยนะครับผมขอไปที่หายไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับพอดีมีธุระต้องจัดการนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตความคืบหน้านะครับอัปเดตข่าวต่างๆในโปรเจกต์ Netflix Avatar The Last AIRBENDER Live Action ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันเดือนมกราคมปี 2022 นั่นเองผมจะสรุปย่อนะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์ตั้งแต่ต้นจนถึงการอัปเดตคลิปที่แล้วนะครับใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลเก่าๆนะครับผมก็ลองดูคลิปเก่าก่อนกันแล้วกันนะครับเอาล่ะครับผมเรามาเริ่มกันเลย หลังจากที่แช่แข็งโปรเจกต์นะครับนานพอๆกับแองถูกแช่ในก้อนน้ำแข็งในที่สุดนะครับผมเมื่อกลางปี 2021 ที่ผ่านมาเกิดการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ขึ้นนะครับของโปรเจกต์นี้กับการทยอยประกาศ casting นะครับอย่างเป็นทางการรวมถึงมีการเปิดกองถ่ายแบบจริงจังที่แวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2021 ที่ผ่านมานี้เอง Netflix Avatar The Last AIRBENDER Live Action ถูกประกาศโปรเจกต์ตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2018 และแน่นิ่งอยู่อย่างนั้นยังกับเต่าสิงนอนสมมานานอยู่เกือบ 3 ปีแต่ถ้าใครได้ตามข่าวนะครับจากผู้สร้างทั้งสองเนี่ยที่เคยอยู่ร่วมโปรเจกต์นะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามีการอัปเดตเรื่อยๆนะจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยประกาศถอนตัวออกไปเมื่อต้นปี 2021 ที่ผ่านมานี่เองด้วยเหตุผลด้านความสร้างสรรค์ที่ไม่ตรงกันกับทาง Netflix ในปัจจุบันนะครับโปรเจกต์นี้ได้ showrunner คนใหม่นะครับผมรวมถึงโปรดิวเซอร์และผู้กำกับฝีมือดีอีกหลายคนเลยเข้ามาร่วมทีมและได้มีการอวดโฉมหน้าตาของนักแสดงหลักกันออกมาแล้วหลายคนด้วยกันกรกฎาคม 2021 ไมเคิล ไวลี่ production designer มือทองเจ้าของผลงานอย่าง Men in Black 2 และ Marvel's Agent Carter ที่เคยคว้ารางวัล Emmy Award มาแล้วได้ประกาศเข้าร่วมโปรเจกต์นี้แต่ในเดือนเดียวกันนั้นเอง เจเรมี่ ซักเกอร์แมนผู้ประพันธ์ดนตรีประกอบแอนิเมชันของทั้ง2ซีรีส์ไม่ว่าจะเป็น Avatar The Last AIRBENDER หรือ The Legend of Korra นั้นได้ประกาศถอนตัวจากโปรเจกต์นี้ไปและไปเข้าร่วมงานกับทาง Avatar Studios แทนโดยประกาศผ่านทาง Twitter ของเขา สิงหาคม 2021 หลังจากประกาศรับ casting ไปเมื่อเดือนมิถุนายนก็มีข่าวลือออกมาในสัปดาห์แรกของเดือนนี้ถึงโฉมหน้าของ4นักแสดงตัวละครหลักทีมอวตารซึ่งระบุไว้ว่าจริงๆแล้วได้นักแสดงมาพักใหญ่ๆแล้วล่ะอันได้แก่น้องกอร์ดอนคอเมียอายุ 11 ปีในตอนนั้นตอนนี้ 12 แล้วนะครับเขาจะมารับบทเป็นแองนะครับผมน้องมีสัญชาติฟิลิปปินส์แคนาดามีผลงานอย่าง Lost in Space ของ Netflix และ The Stand ของ Paramount Plus น้องยังมีงานอดิเรกในการเล่นสเก็ตบอร์ดอีกด้วยรายต่อมานะครับคือเคียเวนทิโอ ทาเบลหรือรู้จักกันในนามเคียเวนทิโอเด็กหญิงอายุ 14 ปีสัญชาติชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันผู้มีผลงานแสดงครั้งแรกใน Anne with an E ซีซั่น 3 เธอจะมารับบทเป็นคาทาร่า เอียน อัลสลีย์หนุ่มเชื้อสายชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกัน อายุ 19 ปี มีผลงานอย่าง 13 Reasons ของ Netflix และ Physical ของ Apple TV Plus รับบทเป็นซอกกา และสุดท้ายดัลลัสหลิว อายุ 20 ปี หนุ่มเชื้อสายจีนอินโดนีเซียและอเมริกัน มีผลงานการแสดงมามากพอตัว อย่าง Taken ในปี 2010 เล่นเป็นจินคาซามะในตอนเด็ก และ Mortal Kombat ปี 2013 เล่นเป็นปีหาน หรือนูบในวัยเยาว์นั่นเอง และล่าสุดนะครับผมเขาปรากฏตัวใน Shang-Chi and the Legend of Ten Rings เล่นเป็นเฉินรุ่ยหัว ถึงแม้ว่าจะโผล่มาแป๊บเดียวก็ตามนะ เขาจะมารับบทเป็นตัวละครเอกอย่างเจ้าชายซูโก้นั่นเอง โดยนักสืบโลกออนไลน์ทั้งหลายนะครับแอบสังเกตว่าทั้ง 4 คนเนี่ยมีการกดติดตามโซเชียลของกันและกัน รวมถึงยังมีการกดติดตามเหล่าทีมงานรายต่างๆ ที่เข้าร่วมโปรเจกต์ที่ผ่านมาด้วย ก็เลยสันนิษฐานกันว่า 4 คนนี้เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้แน่นอน และใน1สัปดาห์ต่อมาข่าวลือที่ว่านั้นก็กลายเป็นเรื่องจริง เมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการของนักแสดงทั้ง 4 คน พร้อมกันกับการเผยความเห็นของอัลเบิร์ตคิม showrunner คนใหม่ว่า live action นี้จะกลายเป็นตัวแทนแห่งยุคใหม่ เป็นโชว์ที่ผสมผสานวัฒนธรรมและตัวละครชาวเอเชีย กับชนพื้นเมืองอเมริกันเข้าด้วยกัน มันจะไม่เป็นเพียงการ์ตูนอีกต่อไป เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเป็นอยู่ จะไม่มีการ modernize โลกอวตารนี้ เขาจะขยายให้มันเติบโตไปอีกขั้น เพื่อเซอร์ไพรส์แฟนๆ ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ และตัวเขาเองนะครับยังใช้คำว่าขนานแท้กำกับเรื่องนี้เอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านตัวละคร วัฒนธรรมในเรื่อง พวกเขาจะพยายามทำให้มันเป็นขนานแท้มากที่สุด ทั้งหน้ากล้องและหลังกล้องหนึ่งสัปดาห์ต่อมาในเดือนเดียวกันนะครับเผยอีก 2 ผู้กำกับ อันได้แก่โรเซนเหลียงนะครับ มีผลงานคือ Shadow in the Cloud นะครับ และ Jabba Raisani นะครับ ผู้ที่ทำ Visual Effect นะครับให้กับ Iron Man ภาคแรก และ Game of Thrones วันที่ 26 สิงหาคมครับผมน้องกอร์ดอนได้ตอบคำถามผ่านทาง Instagram ของตัวเองนะครับ และยืนยันว่าน้องเขาจะโกนหัวจริงในการรับบทเป็นแอง ใจน้องมันได้มาก ต่อมานะครับเราข้ามมาที่พฤศจิกายน 2021 เลยนะครับ ซึ่งเป็นเดือนที่มีกำหนดการเปิดกองถ่ายในช่วงกลางเดือนนั่นเอง จากก่อนหน้านั้นนะครับที่กำหนดถ่ายเมื่อกันยาเนี่ยก็เลื่อนมาเดือนนี้แทนนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับ มีการเผยว่า Blair Fetter นะครับ Creative Producer จาก The Queen's Gambit และ Executive Producer แห่ง BoJack Horseman เข้าร่วมทีม production นะครับของ Live Action Avatar The Last Airbender นี้ นับเป็นอีกข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับ ด้วยโปรไฟล์ในระดับที่น่าจับตามองของโปรดิวเซอร์คนนี้ อาจทำให้ Live Action นี้ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเลยก็ว่าได้ ด้วยประสบการณ์ที่มากมายนะครับ ผสมผสานตั้งแต่ทีวีซีรีส์โปรเจกต์ไซไฟแฟนตาซีปนอารมณ์ขันที่ผ่านมือมาเนี่ย อาจจะช่วยขัดเกลาให้ Avatar The Last Airbender เนี่ยออกมาสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับผม โดยผลงานที่ผ่านมือแบลมาแล้วนะครับ ก็ได้แก่ The Queen's Gambit BoJack Horseman Marco Polo DOA และก็ Big Mouth เป็นต้นนะครับ นอกจากว่าเพิ่มครีเอทีฟแล้วนะครับผมในวันต่อมาครับ มีการประกาศนักแสดงเพิ่มขึ้นอีก ก็คือ Daniel Dae Kim นะครับ เข้าร่วมรับบทเป็น Fire Lord Ozai นะครับ จากประวัติการแสดงอย่างโลดแล่นมาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่ช่วงปี 1991 จนถึงปัจจุบันนี้ทั้งซีรีส์และภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็น Insurgent นะครับหรือว่า Hellboy ในปี 2019 บวกกับผลงานการพากย์เสียงอีกมากมาย ถือเป็นข่าวดีอีกข่าวนะครับผมในหมวดนักแสดงสำหรับโปรเจกต์นี้เลย ในส่วนของ Avatar Verse นะครับตัวเขาเนี่ยยังเคยพากย์เป็น General Fong นะครับและ Hiroshi Sato มาแล้วด้วย อย่างไรก็ตามนะครับตามในแอนิเมชันเนี่ย Fire Lord Ozai นะครับไม่ได้ปรากฏให้เห็นแบบเต็มใบหน้าใน Book One นะครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่า Netflix เนี่ยจะนำเสนอ Fire Lord Ozai ใน Book One ออกมาในรูปแบบไหนนะครับหรือว่าแค่จองตัวไว้เฉยๆนะ วันถัดมาครับตามกันมาติดๆเลย กับการได้ผู้กำกับเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับก็คือเจ t วิลกินสันนะครับผมเจ้าของผลงานกำกับส่วนหนึ่งนะครับของซีรีส์ How to Get Away with Murder Daredevil The Punisher Jessica Jones และ The Chi ได้เข้าร่วมกำกับ Avatar The Last Airbender Live Action นะครับโดยจะกำกับเพียง 1 ตอนเท่านั้น คือตอนที่ 10 เป็นตอนสุดท้ายนะครับของซีซั่นย้ำอีกครั้งนะครับผมว่า Live Action นี้ซีซั่น1จะมีเพียง 10 ตอนเท่านั้น ตอนละประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ พอคำนวณเวลาแล้วนะครับ ก็น่าจะใกล้เคียงกับ 20 ตอนของแอนิเมชันใน Book One นั่นเอง จนถึงปัจจุบันนะครับผมก็เท่ากับว่ามีผู้กำกับต่างชื่อกันถึง 4 คนนะครับ อันได้แก่เจ t วิลกินสัน ไมเคิลกอย จับบ้าไรซานีและโรซีเหลียงนะครับ เดาไม่ออกเลยครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยจะวางเนื้อเรื่อง ภาพสีและฉากต่างๆ ออกมายังไงให้เข้ากันได้นะครับผมเพราะมีผู้กำกับหลายคนเหมือนกัน มาจากคนละทิศคนละทางด้วยนะครับ บางคนก็กำกับภาพ บางคนก็มีประสบการณ์ CGI นะครับ เป็นถึง supervisor เลยก็มี หรือแม้แต่บางคนเนี่ยก็เคยเขียนบทภาพยนตร์มาด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็เชื่อได้ว่าอัลเบิร์ตคิมนะครับ showrunner คนใหม่เนี่ยจะปูทางที่ดีไว้ให้ เพราะว่ารับปากไว้แล้วนะ ว่าจะทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมนะครับผม และแล้วครับผมในวันที่ 17 พฤศจิกายนตามเวลาของบ้านเรานะครับ กองถ่าย Avatar The Last Airbender Live Action ของ Netflix ก็ได้เริ่มเดินกล้องอย่างเป็นทางการในที่สุด โดยจะดำเนินการนะครับถ่ายทำไปเป็นระยะเวลา 6 เดือนด้วยกัน กำหนดการปิดกล้องนะครับผมคือเดือนพฤษภาคมปี 2022 นะครับ ซึ่งคาดว่าจะได้เห็นออกมาเป็นรูปร่างอย่างไวที่สุดเลยก็คือปลายปี 2022 หรือช่วงต้นปี 2023 นั่นเอง อันนั้นคือไวสุดนะ อาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะครับ และภาพที่เห็นอยู่นี้นะผมคือภาพของบรรดาทีมงานและนักแสดงนะครับที่ถ่ายร่วมกันนะครับในวันเปิดกองวันแรก ยังไม่ทันไรเลยครับก็มีอีก 3 นักแสดงนะครับถูกเผยชื่อออกมาอีกแล้ว อันได้แก่พอลซันฮังลีนะครับผู้มีผลงานการแสดงใน The Mandalorian นะครับมารับบทเป็นท่านลุงไอโรของเรานั่นเอง ต่อไปครับผมเคเซียวลิมนะครับมีผลงานอย่าง Night Watch นะครับผมจะมารับบทเป็นพ่อจำแลงของแองพระเกียรติโซนั่นเองครับและสุดท้ายครับเคนเหลียงผู้มีผลงานอย่าง Rush Hour Lost และ Star Wars The Force Awakens จะมารับบทเป็นตัวร้ายหลักในซีซั่น1นะครับก็คือจาวนั่นเอง หลังจากเปิดกองมาได้ไม่นานนะครับนักแสดงนะครับผมเริ่มพบปะกันหลายคนเนี่ยก็เริ่มอัพรูปของตัวเองนะครับลงโซเชียลทำให้เราเนี่ยได้เห็นความเคลื่อนไหวต่างๆในกองถ่ายมากขึ้นและในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับพอลได้พูดถึงความรู้สึกเกี่ยวกับการถ่ายทำและการเป็นส่วนหนึ่งของกองถ่ายนี้ผ่านโซเชียลของตัวเองเขาได้กล่าวถึงส่วนหนึ่งของการซ้อมและก็บรรยากาศรวมๆนะครับบรรยากาศในการอยู่ร่วมกับนักแสดงคนอื่นๆเขาบอกว่ามันพิเศษมากๆเมื่อได้มองไปที่กำแพงที่เต็มไปด้วยใบหน้าของตัวละครของตัวเอง มันมหัศจรรย์มาก และยิ่งเป็นอวตาร The Last Airbender ด้วยแล้ว มันไม่มีทางอื่นเลย มันคืองานช้างสำหรับนักแสดงแน่ๆ ทุกคนที่ปรากฏอยู่บนกำแพงนั้น มันไม่ใช่แค่เพราะสีผิว เพราะพวกเขาคือนักแสดงที่บรรลุแล้ว เหลือเชื่อจริงๆ กอร์ดอนคอเมียที่จะเล่นเป็นแองเนี่ยคือของจริง เคียเวนทิโอเนี่ยเป็นนักแสดงที่เก่งและชำนาญมาก เอียนอัลสลีย์พระเจ้าช่วย หมอนี่จะขโมยทุกๆซีนในทุกๆฉากที่เขาแสดง เขาตลกมาก เหมาะมากเลยสำหรับซอกกา สำหรับดาลัสหลิว ผมตั้งหน้าตั้งตารอจะร่วมงานกับเขามากๆ ตอนซ้อมกันวันนี้เนี่ยเขาทำผมทึ่งไปเลย มันจะต้องกินใจ สนุก ตื่นเต้นแน่ๆสำหรับซีรีส์นี้ และผมคิดว่าแฟนๆจะต้องชอบแน่ๆ ทั้งแฟนๆของเรื่องนี้ และคนที่ไม่เคยดูมาก่อนจะต้องรักมัน ผมรู้สึกเลยว่ามันจะต้องออกมาดี ตัวพอลนะครับดูมีอารมณ์ร่วมกับงานนี้จริงๆนะครับผมแล้วก็แลดูมีความอิน แล้วก็สะเทือนอารมณ์ในบางจังหวะนะครับถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ตัวนักแสดงเนี่ยมีความรู้สึกกับงานที่พวกเขาทำนะ เพราะว่าถ้าเขาไม่รู้สึกอะไรเนี่ยเขาคงไม่พูดออกมานะครับแล้วก็เรื่องนั้นแหละควรจะแก้ด่วนๆเลยนะครับ มาถึงเดือนธันวาคมนะครับปี 2021 หลังจากที่ครบ 1 เดือนพอดีนะครับในวันที่ 17 ธันวาคม มีการเผยโฉมนักแสดงอีกถึง 5 คนด้วยกันนะครับอันได้แก่เอลิซาเบธยูนะครับรับบทอซูล่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะถึงแม้ว่าตัวละครอซูล่านะครับผมจะปรากฏในแอนิเมชัน Book 1เนี่ยเพียงแค่ 2 ตอนเท่านั้น คือตอน The Storm และ The Siege of the North Part 2 นะครับแต่ก็นับว่าปรากฏตัวแล้วนะ ต้องมารอดูกันนะผมว่าเธอจะถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ต่อไปนะครับมาเรียจาง รับบทเป็นซูกินะครับ มีผลงานในการแสดงมาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็นับว่าเป็น newcomer นะครับผม เช่นเดียวกับอลิซาเบธยู ตัวละครซูกินะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 4 นะครับ The Warriors of KYOSHI เพียงแค่ 1 ตอนเท่านั้น ในส่วนของ Book 1 นะ และจะมีบทบาทอีกครั้งนะครับใน Book 2 3 และ Comic เขาจะเล่นอะไรเกี่ยวกับตัวละครนี้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็พอจะทราบอดีตของซูกิผ่านทั้ง mini comic แล้วก็ comic ของซูกิ Alone มาแล้วนะครับผม คนต่อมาครับผมเคซี่แคมป์ฮอริเน็กนะครับแสดงเป็นคณะหรือว่าแกรนแกรนนั่นเอง เป็นนักแสดงนะครับเป็นนักเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของชนพื้นเมืองอเมริกัน และนักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผมมีผลงานการแสดงมามากมายเลยนะครับผมตัวละครคณะนะครับจะปรากฏตัวในช่วงแรกของเรื่องนะครับสร้างความน่าจดจำได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากเป็นตัวละครที่ช่วยปูเรื่องราวต่างๆนะครับในฐานะผู้อาวุโสที่สุดของหมู่บ้านในเผ่าวารีใต้นั่นเอง ต่อไปนะครับจมอนแชปแมนรับบทเป็นอวตาร KYOSHI นะครับนักแสดงและโปรดิวเซอร์หญิง มีผลงานการเล่นซีรีส์แอคชั่นกังฟูนะครับส่วนเรื่องส่วนสูงเนี่ยไม่น่าห่วงเลยครับผมอวตาร KYOSHI แห่งความยุติธรรม มีประวัติอันน่าสลดหดหู่และก็น่าสนใจ มีการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นมากๆคนหนึ่งนะครับในฉบับนิยายทั้ง The Rise และ The Shadow of KYOSHI อย่างไรก็ตามนะครับตัว KYOSHI เนี่ยไม่ได้ปรากฏตัวในแอนิเมชัน Book 1 เลย นี่คือสิ่งที่ผมสงสัยครับว่าจะรีบประกาศ casting ไปทำไม หรือว่าเธอจะปรากฏตัวล่วงหน้าไม่เหมือนกับในแอนิเมชันกันแน่ จากความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมอาจจะมีการนำโมเดลของเธอเนี่ยไปทำเป็นรูปปั้นบนเกาะ KYOSHI ก็ได้นะ คนสุดท้ายครับแทมลินโทมิตะนะครับรับบทยูคาริซึ่งเป็นตัวละครใหม่นะครับผมเธอเป็นนักแสดงนะครับแล้วก็เป็นนักเขียนผู้มีผลงานการแสดงเนี่ยมาตั้งแต่ปี 1986 เลย จนถึงปัจจุบัน ยูคารินะครับถูกระบุไว้ว่าเป็นแม่ของซูกิ เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ใช้คำว่า mayor นะครับผม ผู้หวงแหนและปกป้องหมู่บ้านอย่างสุดตัวสำหรับบทนี้นะครับที่น่าสนใจก็คือ มีการระบุไว้ว่ายูคาริคือ mayor ซึ่งตำแหน่ง mayor นะครับในแอนิเมชันมีอยู่แล้วนะครับผมก็คือโอยาจินั่นเอง ไม่แน่ว่าตัวละครยูคารินะครับอาจจะถึงขั้นมีบทบาทมาแทนโอยาจิเลยก็ว่าได้นะครับผม แต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับตามความเห็นส่วนตัวนะ ในซูกิ Alone นะครับเราได้เห็นว่ามี leader นะครับหรือว่าผู้อาวุโสของหมู่บ้านเนี่ยอยู่หลายคนด้วยกัน มีอำนาจในการตัดสินใจต่างๆนะครับซึ่งโอยาจิเนี่ยก็คือหนึ่งในคนจำนวนนั้นที่จะต้องนำเรื่องต่างๆมาประชุมหรือว่ามาหารือกันนะครับผมหรืออาจสันนิษฐานได้ว่าตัวละครยูคาริที่โผล่มานี้ Village Leader หรือ Mayor เนี่ยมีหลายคนนะครับหรือว่าอาจจะโผล่มาแค่เป็น flashback ของซูกิก็ไม่แน่นะครับหรือไม่ก็มีบทควบคู่กันไปควบคู่กับโอยาจิไปเลยแต่ว่าไม่แทรกแซงกันเพียงแค่มีตำแหน่งใกล้เคียงกันเฉยๆก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม จวบจนถึงปัจจุบันนะครับในวันที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยก็ยังคงมีการถ่ายทำอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังมีภาพถ่ายนะครับหรือว่าบรรยากาศการถ่ายทำถูกโพสต์ออกมาเรื่อยๆตามโซเชียลของนักแสดงต่างๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทาง Instagram นะ ยังไงก็ลองดูใน description ก็แล้วกันผมจะลงมาให้เท่าที่หาได้นะครับพอเห็นแบบนี้นะครับผมมันก็เรียกว่าหายห่วงไปได้เปราะหนึ่งนะครับเรื่องความกังวลว่ามันจะออกมาไม่ดีหรือแบบ casting ไม่โอเคอะไรเงี้ยไรความกังวลเรื่องพวก CG พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยยุคนี้คงไม่ต้องกังวลกันแล้วนะครับแต่ที่เรายังคงตั้งหน้าตั้งตารอก็คือบทครับอารมณ์โทนของเรื่องแล้วก็การดำเนินเรื่องต่างหากจากที่เคยมีข่าวหลุดนะครับผมเรื่องบทเดิมของตัวละครออกมานะครับก็เรียกได้ว่าเละใช้ย่อยเลยนะครับก็ยังคงคิดได้อยู่นะครับว่ายังคงคาดหวังมากไม่ได้เหมือนกันด้วยกัปตันเรือโปรเจกต์นี้ที่เปลี่ยนไปนะครับไม่ใช่ผู้สร้าง original อีกต่อไปแล้วผมก็ได้แต่หวังว่ามันจะออกมาดีมากพอที่จะกุมหัวใจของทั้งแฟนหน้าเก่าและหน้าใหม่ได้อย่าให้เหมือนกับอองก็แล้วกันคุณผู้ชมล่ะครับผมคิดเห็นยังไงกับโปรเจกต์นี้บ้างครับถึงผมจะไม่ได้ทำคลิปอัปเดตแบบนี้บ่อยๆนะครับแต่ผมก็ยังโพสต์ข่าวอยู่เรื่อยๆนะถ้ามันมีข่าวนะครับที่รวมให้แบบนี้ก็อาจจะแบบครึ่งปีครั้งนะครับผมเพื่อเป็นการแบบ catch up กันนิดนึงนะครับเผื่อว่าใครไม่ได้อ่านข่าวนะครับผมก็จะทำแบบนี้จนกว่าจะมีการออกฉายแหละอยากให้ทำเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากรู้ด้านไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับหรือถ้าอยากคุยกันในเชิงลึกนะครับก็สามารถเข้ามาใน Discord นะครับกลุ่ม Facebook สมัครสมาชิกเข้ามาเล่นเกมกันตอบคำถามกันรับรางวัลหรือจะเข้ามาพูดคุยกันใน Discord เฉยๆก็ได้เฉพาะสมาชิกนะครับยังไงก็ตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
My name is Aang, and I'm the Avatar.